สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะครับ เมนูนี้ก็คือเมนูไก่ป๊อปไม้ละ 3 บาทครับ พร้อมเทคนิคนะครับหมักไก่ยังไงให้เนื้อนุ่ม และที่สำคัญนะครับเราจะสอนเทคนิคการทอดไก่ยังไงให้สีเหลืองทองสดสวยดูน่ารับประทานด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับเริ่มจากวันนี้นะครับผมจะใช้ชิ้นส่วนของอกไก่นะครับอกไก่หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะชิ้นใหญ่ประมาณนี้นะในการทำไก่ป๊อปอะครับเพื่อนๆเราสามารถใช้ชิ้นส่วนของอกไก่ก็ได้หรือว่าใช้ชิ้นส่วนของสันในไก่ก็ได้นะครับแต่ว่าข้อเสียของสันในไก่เนี่ยมันจะมีราคาแพงกว่าอกไก่นะครับทั้งนี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับขั้นตอนนี้เราจะนำมีดเนี่ยมาแล่อกไก่ให้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะแล่ให้มันเป็นเส้นๆนะครับความหนาของอกไก่เนี่ยก็ประมาณ1เซนติเมตรกำลังดีนะครับไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะและเราก็จะนำอกไก่เนี่ยมาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะครับถ้าใครหั่นกะขนาดไม่ถูกนะครับก็หั่นประมาณนิ้วชี้ของเรากำลังดีนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราหั่นไก่เป็นเส้นๆเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนนี้เราจะนำไก่เนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะครับความยาวเนี่ยก็ประมาณ2ข้อนิ้วกำลังดีนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเศษไก่ครับเพื่อนๆแนะนำให้เก็บไว้นะครับอย่าทิ้งนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาต่อกันนะครับเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยนะครับเริ่มจากนะครับผมจะใส่รสดีไก่นะครับ ถ้าใครไม่มีไก่ก็สามารถใช้หมูก็ได้นะครับผมจะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะแบบไม่พูนนะเพื่อนๆ ถ้าพูนเดี๋ยวมันจะออกเค็มนะแล้วก็ใส่เกลือครับครึ่งช้อนชานะเป็นเกลือแกงป่นนะครับ แล้วก็ผมจะใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายนะ1ช้อนชานะครับ เพื่อเป็นการตัดหวานนิดนึงนะครับมันจะได้กลมกล่อมอร่อยนะแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับ พริกไทยป่นนะใส่ให้มีความหอมนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะคลุกทั้งหมดให้มันเข้าด้วยกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับเราก็จะหมักไก่นะครับทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อครับและเดี๋ยวเราก็นำไก่เนี่ยมาเสียบไม้กันเลยครับ หลังจากที่เราหมักไก่เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนนี้เราจะมาเริ่มเสียบไม้กันเลยนะครับในการใช้ไม้เสียบครับผมแนะนำเป็นไม้เสียบขนาด 6-7 นิ้วนะกำลังดีนะครับอย่าให้มันเล็กเกินไปแล้วก็อย่าให้มันยาวเกินไปนะครับเราจะนำไก่เนี่ยมาเสียบง่ายๆเลยนะครับเวลาเสียบก็เสียบปกตินะเพื่อนๆไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะครับเสียบจากล่างขึ้นบนนะครับ นี่ ขนาดจะประมาณนี้นะนี่กำลังดีนะครับไม้ละ2 บาทนะครับ เสียบให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปพักไว้เลยครับแล้วก็มันจะมีบางชิ้นนะครับที่เป็นชิ้นที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับอย่างชิ้นนี้ครับมันสั้นเกินไปใช่ไหม เราก็หาไก่นะครับมาเสียบปฏิปต่อให้มันสมบูรณ์ได้นะครับ เศษไก่อย่าทิ้งนะเพื่อนๆสามารถใช้แต่งเติมได้นะครับ เนี่ยครับก็สามารถแต่งเติมได้แบบนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับก็คือไก่ที่เราเสียบไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะพอเราเสียบไม้เสร็จอะได้เยอะเลยนะไก่แค่1โลเองนะครับเพื่อนๆต่อไปครับเราจะนำไก่เนี่ยไปชุบแป้งลงทอดกันเลยครับ เราจะนำแป้งทอดกรอบนะครับอันนี้ผมใช้ของยี่ห้อครัววังทิพย์นะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้นะครับ นำแป้งเทลงใส่เลยครับ ส่วนผสมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนะเพื่อนๆสามารถไปเปิดดูกันได้เลยนะครับ พอใส่แป้งทอดกรอบเสร็จนะครับผมจะตามด้วยน้ำเย็นจัดนะครับ น้ำเย็นจัดเนี่ยจะช่วยให้แป้งเนี่ยมันจะมีความกรอบมากยิ่งขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะตีแป้งทั้งหมดให้มันเข้ากันเลยครับ ในการใส่น้ำครับผมจะค่อยๆเทน้ำใส่นะครับผมจะไม่ได้เทน้ำพรวดเดียวนะครับเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราเทพรวดเดียวเนี่ยถ้ามันเหลวไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะนำรสดีนะใส่ไปนิดนึงนะครับเพื่อให้แป้งเนี่ยมันมีรสชาตินะครับ แล้วก็ผสมให้มันเข้ากันอีกรอบครับ แล้วก็ดูความหนืดของแป้งนะเพื่อนๆอย่าให้มันเหลวนะครับแป้งชุบที่ดีนะครับต้องมีความหนืดนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าให้มันหนืดมากๆนะครับต้องให้หนืดประมาณนี้นะกำลังดีเห็นไหม กำลังดีเลยต่อไปครับผมจะนำไก่เนี่ยมาชุบเลยครับ เราจะนำไก่นะที่เราเสียบไม้เสร็จนะครับ ตามมาคลุกกับผงก่อนนะครับ ผงนี้เป็นผงแป้งเดียวกับแป้งเหลวนะครับ เสร็จแล้วนะครับนำไปชุบแป้งครับ แล้วก็นำไปคลุกนะครับกับเกล็ดขนมปัง นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นชัดไหมครับ อีกรอบนะครับนำไก่นะไปคลุกกับแป้งฝุ่น ไปคลุกกับแป้งเหลว เวลาคลุกเสร็จนะครับเราก็จะพักนิดนึงนะครับให้แป้งเหลวเนี่ยมันไหลลงให้หมดก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวแป้งมันจะหนาไปนะ เสร็จแล้วนะครับนำไปคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับคลุกให้ทั่วเลย แล้วก็สะบัดนิดนึงครับ นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่นะครับก็คือไก่ที่เราเสียบไม้นะครับแล้วก็ชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนๆไม้ก็จะประมาณนี้นะ ปริมาณความใหญ่ความเล็กนะครับเราสามารถกำหนดได้ตามต้องการนะครับขึ้นอยู่กับราคาที่เราขายเลยนะครับต่อไปครับผมก็จะตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใช้ไฟปานกลางนะครับในการทอดนะครับเพื่อนๆห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะครับตอนนี้น้ำมันก็เริ่มเดือดในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะนำไก่เนี่ยนำลงไปเลยนะครับ ในการทอดนะครับเพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ไฟแรงอะครับมันจะสุกเร็วเฉพาะส่วนนอกนะเราจะให้มันสุกเท่ากันนะครับเพราะว่าถ้าสุกเฉพาะส่วนนอกเนี่ยส่วนในที่เป็นแป้งที่เป็นเนื้อไก่เนี่ยมันจะไม่สุกนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องคอยพลิกไก่ด้วยนะครับเพราะว่าไก่ที่มันอยู่ตรงใต้กระทะครับมันจะสุกเร็วนะมันจะเหลืองเร็วแต่มันจะไหม้ได้นะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาทอดนิดนึงนะครับ เราจะไม่ได้เร่งรีบนะ เพราะว่าถ้าเร่งรีบเนี่ยเดี๋ยวสีไก่จะไม่สวยนะครับ ตอนนี้นะครับไก่ก็เริ่มสุกได้ที่นะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะ เพื่อนๆอย่าทอดให้นานไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไก่มันจะแห้งนะครับ และเดี๋ยวสีจะไม่สวยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักไก่ขึ้นเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับไก่ป๊อปทอดของเรานะครับ สังเกตว่าสีสันสวยงามเหลืองทองน่ารับประทานมากเลยนะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆขายเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ถุงแบบไฮโซนะครับเพื่อนๆ ถุงไฮโซหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีความใสแบบนี้เลยนะ มันจะมีความสวยดูดีมากกว่าถุงก๊อบแก๊ปปกตินะครับ และขนาดที่ใช้เนี่ยควรเป็นขนาด 6x14 นะครับกำลังดีนะเพื่อนๆ จะไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปนะครับ เวลาขายเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆขายคู่กับผงเขย่าด้วยนะครับ เพราะว่าผงเขย่าเนี่ยเด็กๆจะชอบนะครับ วัยรุ่นจะชอบนะทำให้เราขายดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และในการตั้งราคาขายนะครับ เราควรขายไม้ละ 3-5 บาทนะครับ ทั้งนี้แล้วแต่ต้นทุนวัตถุดิบของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ถ้าใครค่าเช่าร้านแพงหน่อยเนี่ยก็ขายประมาณไม้ละ 5 บาทนะ ถามว่า 5 บาทแพงไหมในสมัยนี้ก็ไม่แพงเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ายุคนี้อะไรก็แพงไปหมดนะครับ ซึ่งเราลองคำนวณต้นทุนวัตถุดิบให้แล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆขายไม้ละ 3 บาทเนี่ย เราจะได้กำไรอยู่ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ เราได้หักค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าจิปาถะต่างๆ ให้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่ค่าที่แพงหน่อยเนี่ยก็แนะนำให้ขายไม้ละ 5 บาทนะครับโอเคไหมเวลาขายเนี่ยก็หยิบใส่แบบนี้ได้เลยนะครับหยิบลงถุงแบบนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็นำผงเขย่าเนี่ยมาใส่เลยนะครับเวลาเพื่อนๆขายเนี่ยแนะนำให้มีผงเขย่าหลายๆรสชาตินะครับยิ่งเรามีหลายรสชาติเนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้กับลูกค้าเยอะขึ้นด้วยนะและเวลาเทผงเนี่ยแนะนำให้เทใส่ถุงแบบนี้เลยนะเพื่อนๆไม่ต้องไปเทใส่กระบอกหรือเทใส่อะไรอย่างอื่นนะครับเพราะว่าแบบนั้นเนี่ยมันจะเขย่ายากเพราะว่ามันมีไม้ติดอยู่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเทผงเขย่าใส่ถุงแบบนี้นะครับแล้วเราก็เขย่าเนี่ยมันก็จะเขย่าง่ายนะครับไม่ยุ่งยากเลยนะโอเคไหมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับสูตรนี้การันตีทำขายได้แน่นอนครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ